นี่คือสรุปเรื่องของ Simo Häyhä นะครับสไนเปอร์ที่เขาว่ากันว่าโหดที่สุดในประวัติศาสตร์เลย เรื่องมันเริ่มจากชาวนาฟินแลนด์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละฮะ จับปืนเป็นสไนเปอร์ตอนสงครามฤดูหนาวปี หนึ่งเก้าสามเก้า ตอนนั้นฟินแลนด์เล็กกว่าโซเวียตเยอะ ต้องป้องกันประเทศจากการรุกราน แล้วเขาก็กลายเป็นตำนานเลยนะ ชื่อว่ามัจจุราชขาวทำให้ทหารโซเวียตนี่ขนหัวลุกไปตามๆกัน อย่างแรกเลยเนี่ย กลยุทธ์ซุ่มยิงของเขามันไม่เหมือนใครนะ คือเขาจะเคลื่อนที่ตลอด ไม่ได้อยู่กับที่ซุ่มยิงเฉยๆ แถมพรางตัวในหิมะด้วยชุดขาวล้วน คือแทบจะหายตัวไปเลย และที่สำคัญมากๆ เขาไม่ใช้กล้องเล็ง ก็เพื่อไม่ให้เลนส์มันสะท้อนแสงไงทำให้หายากมากๆ ต่อมาความเก่งของเขานี่สร้างความกลัวให้ศัตรูแบบสุดๆ เลยนะ โซเวียตถึงกับต้องยิงปืนใหญ่แบบมั่วๆเข้าไปในป่าเลยอะหวังจะให้โดน แล้วก็ตั้งหน่วยสไนเปอร์พิเศษมาล่าเขาโดยเฉพาะ แต่ก็หาไม่เจออยู่ดี คิดดูดิ คนเดียวทำกองทัพใหญ่ปั่นป่วนได้ขนาดนี้ แล้วสุดท้ายนะครับ สถิติการยิงของเขาเนี่ยโห น่าทึ่งมาก ว่ากันว่าเขาสอยทหารโซเวียตไปกว่า ห้าร้อย คน ก่อนที่ตัวเขาเองจะโดนยิงด้วยกระสุนระเบิดเข้าที่กราม จนต้องออกรบไป แต่ไม่น่าเชื่อเขารอดมาได้ เรื่องของ Simo Häyhä ก็เลยเป็นตำนานของสไนเปอร์ ที่ใช้ฝีมือกับสภาพแวดล้อมรอบตัวสร้างความได้เปรียบ จนกลายเป็นเอ่อฝันร้ายของศัตรูจริง ๆ ครับ